อาณาจักรน้ำหวานพันล้านเฮลซ์บลูบอย ตำนานน้ำหวานอายุกว่า 6 ทศวรรษ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ หวานชื่น รื่นรม สโลแกนที่อาจจะติดหูใครหลาย ๆ คน หรืออาจจะทำให้นึกถึงวัยเด็กที่แสนสดใส น้ำหวานสีแดงหรือสีอื่นๆที่ใครหลายคนชื่นชอบ ก็อาจจะมีติดกันอยู่แทบทุกบ้าน หรือไม่ว่าจะไปงานปาร์ตี้ที่ไหนก็จะมีน้ำหวานยี่ห้อนี้เสิร์ฟอยู่เสมอ วันนี้ Smart SME จะพาทุกคนไปรู้จักอาณาจักรน้ำหวานพันล้าน 6 ทศวรรษเฮลซ์บลูบอยผู้ที่ไม่เคยตกยุคตกสมัย ต้องขอย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นปี 2502 สี่พี่น้องตระกูลพัฒนาอเนก ซึ่งตอนนั้นยังเปิดเป็นร้านโชห่วย มองเห็นโอกาสในการพัฒนาน้ำหวานเพื่อนำมาขายในร้าน พอเริ่มขายก็ขายดีแบบสุดๆ แบบเทน้ำเทท่า จึงมองเห็นการไกลในการต่อยอด เพราะตอนนั้นยังมีผู้เล่นในตลาดน้อยอยู่ ก็เลยพัฒนาสูตรน้ำหวาน แล้วก็สร้างแบรนด์เฮลซ์บลูบอยและถือว่าเป็นเจ้าแรกๆ ที่สร้างแบรนด์และเครื่องหมายการค้าที่ชัดเจน ส่วนเครื่องหมายการค้านั้นก็คือเด็กผู้ชายตัวสีเหลืองใส่หมวกสีเขียว หรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าหนูน้อยบลูบอย โดยแรงบันดาลใจมาจากผู้ที่ใช้แรงงานต่างๆ ที่หลังจากการทำงานมาเหน็ดเหนื่อย พอได้กินน้ำหวานก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที จนกระทั่งปี 2511 ก็ได้ก่อตั้งบริษัท Health Trading ประเทศไทยจำกัด โดยมีสินค้าเพียง 2 ตัวเท่านั้นก็คือน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยสูตรเข้มข้น และน้ำตาลก้อน ปัจจุบันน้ำหวานเฮลซ์บลูบอยมีด้วยกัน 10 กลิ่น โดยกลิ่นที่ออกมาใหม่ไม่นานมานี้ก็คือกลิ่นบลูฮาวายที่เป็นน้ำสีฟ้า แถมยังส่งออกอีกตั้งหลายประเทศทั้งเอเชีย ยุโรปและอเมริกา โดยแทบจะไม่มีการโปรโมทอะไรมากมาย ผลประกอบการโดยปี 2564 มีรายได้รวมอยู่ที่ 3,563 ล้านบาท กำไร 1,137 ล้านบาท ปี 2515 มีรายได้รวมอยู่ที่ 3,021 ล้านบาท กำไร 957 ล้านบาท ปัจจัยอะไรที่ทำให้เฮลซ์บลูบอยประสบความสำเร็จมาถึงปัจจุบัน 1. คือการสร้างภาพจำอย่างเจ้าหนูบลูบอยที่ตั้งแต่ทำมาและยังไม่เปลี่ยนโลโก้เลย 2. คือการใช้ขวดแก้วเพื่อรักษาคุณภาพ เพราะสามารถรักษาคุณภาพได้นานถึง 5 ปีเลยทีเดียว 3. คือการทำน้ำหวานที่มีรสชาติเดิมแบบไม่ผิดเพี้ยน 4. มีลูกค้าตั้งแต่บุคคลธรรมดาจนไปถึงระดับไฮโซ 5. ไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด เพราะแบรนด์นั้นทำแค่ 2 อย่างก็คือ น้ำหวานสูตรเข้มข้น และน้ำตาลก้อนเท่านั้นเองเฮลซ์บลูบอยอยู่มาถึง 6 ทศวรรษ ก็ไม่เคยตกยุคตกสมัยเลย และยังสามารถครองใจผู้บริโภคได้อย่างยาวนาน ด้วยความที่ยังมีรสชาติคงเดิมที่เราคุ้นเคยกัน และคำว่าเฮลซ์บลูบอยยังเป็นคำติดปากของใครหลาย ๆ คนอีกด้วย ที่ไม่ว่าจะเห็นน้ำหวานยี่ห้อไหนก็จะเรียกมันว่าเฮลซ์บลูบอยส่วนใครที่อยากจะทำธุรกิจสักอย่าง ลองมองในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือชื่นชอบ หรือการมองเห็นโอกาสในตลาดก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจ พัฒนาและสามารถทำสิ่งนั้นให้ออกมาดีได้นั่นเองค่ะ แล้วสำหรับคุณชอบเฮลซ์บลูบอยรสไหนกัน หรืออยากเห็นเฮลซ์บลูบอยมีรสชาติอะไรใหม่ๆ ลองคอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อยนะคะ